สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องทำโปรแกรมง่ายๆด้วย Excel กันนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วที่มีการปรับเปลี่ยนรูปแบบของ Excel นะครับให้ข้อมูลโหลดลงมาเก็บไว้ที่ใน Worksheet นะครับ หลังจากที่เราทำปุ่มเพิ่มข้อมูลลูกค้านะครับ ตรงนี้นะครับ เพิ่มข้อมูลแล้วบันทึกทำการบันทึกข้อมูลลูกค้าต่อไปนะครับ จะเป็นการแก้ไขข้อมูลลูกค้านะครับ โดยการที่ผมจะออกแบบให้มีการคลิกตรงปุ่มรายการตรงช่วงนี้นะครับ รายการนี้นะครับ แล้วทำการคลิกตรงนี้นะครับ แล้วจะมีปุ่มโผล่ขึ้นมาตรงนี้ เพื่อให้เรากดแล้วทำการ action ต่างๆ เพื่อทำการแก้ไขข้อมูลของลูกค้ารายนั้นๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการค้นหาข้อมูลด้วยนะครับ ก็จะเพิ่มหน้าจอตรงนี้เพิ่มเข้าไปอีกนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการออกแบบโปรแกรมกันเลยนะครับ เราจะทำในส่วนของตัวนี้ก่อนนะครับ ก็คือทำการคลิกที่เซลล์คอลัมน์นี้นะครับ แล้วให้มีปุ่มโผล่ขึ้นมานะครับ มาดูการเขียนโปรแกรมกันเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปที่โหมด Developer นะครับ แล้วก็ Visual Basic จากตรงนี้นะครับ วิธีการนะครับ เราจะใช้เป็น Event ในการที่ Worksheet ตัวนี้นะครับ Worksheet ข้อมูลลูกค้าตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ แล้วให้เลือก Worksheet แล้วก็มาตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็น selection change ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันจะรับค่า target มานะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าที่เราคลิกต่างๆ ตรงเซลล์ใน Worksheet นะครับมันขึ้นอะไรนะครับ ให้เราใช้วิธีการ debug print ดูนะครับ แล้วก็ dot address คราวนี้เราจะเห็นนะครับว่ามันจะโชว์เป็นว่าตำแหน่งที่เราคลิกในเซลล์ต่างๆ เป็นตำแหน่งอะไรนะครับอลองดูนะครับ กลับไปที่ Worksheet เสร็จแล้วทำการคลิกนะครับ แล้วกลับไปดูที่ Visual Basic ตรงนี้นะครับ จะขึ้นมาเป็น เอฟ เจ็ด อ่าที่เราคลิกก็คือช่อง เอฟ เจ็ด นะครับอ่าลองคลิกอีกทีหนึ่งตรงนี้นะครับ เอฟ สิบ ตรงนี้ก็จะขึ้นมาเป็น เอฟ สิบ จากตรงนี้นะครับ เราจะรู้ตำแหน่งในการคลิกข้อมูลนะครับอ่าตรงนี้นะครับที่เราคลิกออกมาดู ก็จะเห็นว่ามี เอฟ แปด อะไรอย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะกำหนดได้ว่าตัวปุ่มนะครับ ไปโผล่ตามเซลล์ต่างๆ ที่เราที่เราทำการคลิกนะครับ ทีนี้ผมก็จะลองดูนะครับว่าในส่วนของการคลิกนะครับ เราจะกำหนดเงื่อนไขไว้ก่อนนะครับ ตรงนี้นะครับ target row ถ้า row มากกว่าหรือเท่ากับ หก และ target column นะครับ เท่ากับ หก ตรงนี้นะครับกำหนดเงื่อนไขนะครับ คือตรงนี้จะเพื่อให้รู้ว่าเราจะไม่ไปที่ตำแหน่งอื่นนะครับ ตรงนี้ row ที่ หก นี้นะครับ row ที่ หก คอลัมน์ F ก็นับไปนะครับ จาก A ถึง F เป็นคอลัมน์ที่ หก ก็คือถ้าคลิกตรงอื่นก็ไม่เกิดเหตุการณ์อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดในบริเวณคอลัมน์ที่ หก และ row ที่มากกว่า หก ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเกิดลองลองดูนะครับ เราคลิกตรงนี้ ตรงนี้จะเป็น เอฟ สี่ อ่าก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ ก็เรากำหนดได้นะครับอ่าหลังจากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเอาโค้ดมาให้ดูเลยนะครับ ว่าวิธีการใส่ปุ่มเข้าไปในเซลล์ต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาอธิบายตัวโค้ดตัวที่ผมเขียนเอาไว้นะครับ จากตรงนี้ก็เริ่มจากตั้งแต่ row ที่ หก เป็นต้นไปนะครับ คอลัมน์คอลัมน์หกนะครับ ผมก็จะประกาศตัวแปรไว้นะครับ เป็น L นะครับ เป็น last row นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปุ่มนะครับ ให้เป็น object แล้วก็มีตัว object อีกตัวหนึ่งนะครับ ทีนี้เราก็จะทำการใช้ฟังก์ชันนะครับ พอดีผมเขียนฟังก์ชันไว้เพิ่มเติมนะครับ ใน mod function นะครับ ฟังก์ชันนี้จะเป็นฟังก์ชันในการหา row สุดท้ายนะครับ ของ worksheet ที่เราต้องการหานะครับ จะเป็นการ get last row นะครับ เอามาใช้ร่วมนะครับ ตัวนี้เราทำการประกาศนะครับ mod function นะครับ get last row นะครับ worksheet ที่เราต้องการหาก็คือ customer นะครับ แล้วก็คอลัมน์นะครับ ผมเป็นกำหนดเป็นคอลัมน์ B แล้วกันนะครับ เสร็จแล้วทำการบวกหนึ่งก็คือจะหาคอลัมน์นี้นะครับ แล้วก็บวกหนึ่ง ตรงนี้มันจะจะกลายเป็น row ที่ สิบสอง นะครับ last row คือหลังจากนั้นนะครับ ตรงนี้ผมทำการทำการ unlock sheet นะครับ แล้วก็กำหนดช่วงนะครับ ช่วงให้เป็นสีนะครับกำหนดสีตรงนี้นะครับ ช่วงนี้ให้เป็นสอง สองนี้จะเป็นสีที่เราเลือกกำหนดตรงนี้นะครับ สองน่าจะเป็นสีขาวนะครับเสร็จแล้วนะครับ เรากำหนด object ตัวนี้นะครับ button action เราต้องทำการเพิ่มปุ่มขึ้นมาปุ่มหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นทำการ unlock ก่อน แล้วเราไปที่ insert นะครับ เพิ่มปุ่ม ใส่ชื่อนะครับ ดูข้อมูล แล้วกำหนดชื่อตรงนี้นะครับ สังเกตนะครับตรงนี้ คลิกเข้าไปนะครับ แล้วตั้งชื่อตามนี้นะครับ แล้วก็มาใส่ชื่อตรงนี้นะครับ ชื่อเหมือนกันกับเมื่อกี้ เมื่อเรากำหนดเซตตรงนี้ button ตรงนี้แล้วนะครับ ให้กำหนดค่าให้มัน visible ไปนะครับ false ก็คือหายไป เสร็จแล้วนะครับ target ที่เราเลือกนะครับ ต้องมากกว่า หนึ่ง ถ้าไม่มาก ถ้าน้อยกว่าก็จะหลุดออกไม่ทำอะไรทั้งนั้น เสร็จแล้วนะครับ target ที่เราเลือกนะครับ target ที่เลือกเป็น สาม ถ้าเป็น สาม นะครับ มันก็จะกำหนดเป็นสีปกติก่อนนะครับอ่าทีนี้ถ้าเซลล์ที่เราเลือกนะครับ เป็นช่องว่างมันก็จะไม่ทำอะไรเหมือนกันนะครับ ก็จะคือส่วนตรงนี้คือไม่ทำอะไรทั้งนั้น จนกว่าตรงนี้นะครับ target ที่เราเลือกนะครับ จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะครับ อันนี้แล้วกำหนด target ตรงนี้นะครับต่างๆ เซตให้เป็นเหมือนปุ่มเนี้ยขึ้นมาโชว์ครับ แล้วกำหนดตำแหน่งของปุ่มนั้นๆเนี่ยให้อยู่ในเซลล์ที่เราเลือก เพราะว่าตัว R เท่ากับ target แล้วนะครับ อันนี้ก็คือการกำหนดให้ปุ่มอยู่ในเซลล์ตามนั้นนะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการล็อกชีตเหมือนเดิม ลองดูนะครับ เมื่อเราทำกดที่อื่นมันก็จะไม่เกิดอะไรนะครับ ถ้าเรามากดตรงช่วงนี้นะครับ row ที่ หก จนถึง last row ตรงนี้นะครับจะเห็นว่าปุ่มมันก็จะโผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ตาม แล้วก็จะเห็นแวบๆแดงๆข้างหลังนะครับ ก็คือสีที่เราเลือกกำหนดไว้นะครับ อ่านี่คือเป็นวิธีในการเพิ่มปุ่มเข้าไปในเซลล์นั้นๆนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเพิ่ม action ในการคลิกปุ่มตรงนี้นะครับ เป็นการคลิกแล้วหาว่าตรงนี้นะครับเป็นรหัสอะไรแล้วก็โหลดข้อมูลขึ้นมา เดี๋ยวผมก็จะปรับเปลี่ยนตรงนี้นิดนึงนะครับ ให้มีการค้นหาข้อมูลได้นะครับ อันนี้ผมก็จะปรับเลยนะครับ โดยการปรับนะผมจะไม่ขยับเพิ่ม row นะครับ เพื่อไม่ให้ต้องไปเปลี่ยนตรงนี้ให้เป็นแบบตำแหน่งใหม่นะครับ เพื่อเป็นการปรับไม่ให้มีการขยับเขยื้อนของ row ที่เรากำหนดไว้นะครับ ผมก็จะแทรกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ตามนี้นะครับเราเพิ่มปุ่มขึ้นมาอีกอันหนึ่ง เป็นปุ่มค้นหานะครับ อันนี้ อาจจะตั้งชื่อด้วยนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ วิธีตรงนี้เพิ่มตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เรามาใส่ตรงนี้นะครับ action ไว้ก่อนนะครับ ไปที่เดี๋ยวเราไปที่ Visual Basic นะครับ แล้วก็ไปที่ Mod Action ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น sub module ของการกดปุ่มนะครับ ก็จะเป็นตั้งไว้ง่ายก่อนนะครับ เป็น View Customer Click นะครับ เราจะทำการโชว์ฟอร์มและโหลดข้อมูลนะครับ ตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราคลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ assign macro ตรงนี้นะครับ คลิกไว้ เมื่อเรากดนะครับ เดี๋ยวมันจะทำ action ต่อไปได้นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เราก็มาเพิ่มฟอร์ม เพิ่ม user form นะครับ เราก็ทำการปรับแต่งได้เลยนะครับ ตรงนี้อาจจะเดี๋ยวผมจะไปแบบเร็วๆเลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมดีไซน์หน้าฟอร์มของข้อมูลลูกค้าแล้วนะครับ ก็จะประมาณนี้ก่อนนะครับ ก็คือมีการดึงข้อมูลขึ้นมาโชว์นะครับ แล้วทำการแก้ไขได้เลย แล้วต่อไปนะครับ ก็อาจจะมีในส่วนของการรับข้อมูลต่างๆของลูกค้านั้นๆ เช่นลูกค้านี้อาจจะมีการซื้อของซื้อสินค้านะครับ เราก็จะบันทึกบิลรายการของลูกค้ารายนั้น เก็บเอาไว้นะครับ เป็นการเก็บข้อมูล เดี๋ยวค่อยมาต่อกันทีหลังนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการดึงข้อมูลเข้ามาในฟอร์มนี้นะครับ โดยการคลิกปุ่มดูข้อมูลตัวนี้นะครับ จากตรงนี้นะครับ เราคลิกจากปุ่มตรงนี้ เราก็จะไปใส่ที่ Action นะครับ ก็ไปที่ Mod Action นะครับ แล้วก็ไปที่ View Customer ตัวนี้ เดี๋ยวผมจะวางโค้ดให้ดูเลยนะครับ เพื่อเป็นการอธิบายโค้ดไปในตัวนะครับโค้ดตัวนี้นะครับก็คือเราจะทำการประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ length ก็คือช่วงนะครับ แล้วก็ cell customer code นะครับ อันนี้ก็จะใช้ฟังก์ชัน mod function get last row นะครับ เหมือนเดิม แล้วก็หาช่วงของอช่วงที่เรากดปุ่มนะครับ อันนี้จะเป็นคอลัมน์ F เริ่มจากตำแหน่งที่ หก นะครับ ไปจนถึง last row นะครับ last row นะครับ ตัวนี้ตัวนี้เป็น หก ตัวนี้จะเป็นคอลัมน์ เอฟ หก จนถึง row สุดท้ายของตัวนี้นะครับ ก็คืออันนี้แค่ตัวนี้นะครับ อ่าแล้วได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บเราทำการเอา range ของช่วงนั้นๆนะครับ มาหาตำแหน่งเซลล์นะครับ แล้วก็ทำการเปรียบเทียบนะครับ เช่นว่าถ้าเซลล์ที่เรากดนะครับ color index เท่ากับ สาม ก็คือที่เรากดไว้เมื่อกี้นะครับเป็น สาม ก็จะไป get ตำแหน่งของ row นั้นนะครับ ขึ้นมาคอลัมน์ B ตรงนี้ก็จะได้เป็นคอลัมน์ B ตัวนี้นะครับคอลัมน์ B เราก็จะได้รหัสโค้ดตัวนี้ครับ เพื่อเอาไปโหลดฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะทำการเช็คอีกทีหนึ่งถ้าตรงนี้ยังค่าไม่เท่ากับ null ก็ก็โหลดนะครับ ถ้าเกิดเท่ากับ null หรือไม่มีค่านะครับ ก็จะไม่ทำอะไรนะครับ ก็จะวน loop ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอ ตรงนี้ก็จะใช้เป็นฟอร์มที่เราสร้างไว้เมื่อกี้นะครับ จากฟอร์มที่เราสร้างนะครับ ผมสร้างเป็นฟอร์ม profile customer นะครับ ตั้งชื่อตรงนี้ด้วยนะครับ ได้ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปกำหนดตัว customer code นะครับ customer code ตัวนี้นะครับ ฟอร์มไปเรียก customer code แล้วก็นำค่าของตัวนี้ครับมาใส่ แล้วก็ทำการโชว์ฟอร์มนี้นะครับ customer code customer code ตัวนี้นะครับ เมื่อได้ customer code ตัวนี้เสร็จ เราก็จะทำการโหลดนะครับ ตัวนี้เราก็จะใส่เป็น user form นะครับ activate เราก็จะทำการเรียก load customer load customer code นะครับ เดี๋ยวผมเขียนเป็นเป็น sub เอาไว้นะครับ รับค่ามานะครับเป็น customer code จากตรงนี้นะครับ เราก็จะประกาศตัวแปรขึ้นมานะครับ เป็น list นะครับ แล้วก็ select ข้อมูล เราทำการ where นะครับ ตรงนี้นะครับสังเกตนะครับ มันจะเป็นฟันหนูนะครับ แล้วก็ double double quote นะครับ single quote กับ double quote แล้วตามด้วย and ตัวนี้เป็นการต่อ string กัน ตรงนี้ก็สังเกตดีๆนะครับ double quote ก่อนแล้วก็ single quote แล้วก็ double quote อพอได้เสร็จนะครับ เราก็จะทำการเช็ค ถ้า end of file คือไม่มีข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเอาเฉพาะที่มีข้อมูล ก็คือจะใช้ not ตรงนี้เลยนะครับ ถ้ามีข้อมูลอันนี้เราจะใช้ประมาณว่าถ้ามีข้อมูลก็ให้ข้อมูลมาลงตรงนี้ได้เลย record นะครับ เราจะเอาข้อมูลมาลงเราก็ใส่ไปเลยนะครับ ตรงชื่อ field นะครับ ต้องให้มันตรงกับตารางข้อมูลเรานะครับตรงนี้มันจะได้แค่ record เดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ปิด record set ได้เลยนะครับ เราได้ประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ฟังก์ชันนี้นะครับ เรียกขึ้นมานะครับ ก็ text customer เราได้อย่างนี้นะครับ เราลองดูได้เลยนะครับ จากตรงนี้เรากด เราคลิกตรงนี้นะครับ ข้อมูลก็จะเปิดฟอร์มขึ้นมานะครับ แล้วก็โหลดข้อมูลลงมาใน text box ต่างๆ ตามนี้ คลิกตรงอื่นก็เหมือนกันนะครับ ก็จะโหลดข้อมูลขึ้นมา ตรงนี้เราได้ตรงนี้ส่วนตรงนี้แล้ว ทีนี้เราจะมาทำส่วนของการค้นหานะครับ การค้นหาเนี่ยผมก็จะใช้ทีนี้นะครับ ผมก็จะเอาโค้ดตรงนี้ครับมาใช้งานต่อได้นะครับโดยการเรียกตรงนี้นะครับ customer load customer นะครับ แล้วมีฟังก์ชัน search ในตัว เราก็จะไปใช้ใน worksheet อันนี้นะครับ แล้วก็ไปเพิ่มตรงปุ่มค้นหานะครับ ผมก็จะใช้ในส่วนของ action นะครับ จะใช้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการเรียกฟังก์ชันนะครับ เรียก worksheet นี้นะครับ แล้วก็ไปเรียกฟังก์ชัน load customer ตรงนี้เราก็ต้องกำหนด worksheet นะครับ แล้วก็ range ที่เราจะหา range ที่เราหานะครับ จะเป็นอันนี้นะครับ ซี สาม นะครับ แล้วกดปุ่ม ทีนี้เราก็จะใช้งานนะครับ ก็ไปตรงนี้ต้องทำการปลดล็อกก่อน คลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ assign macro ใช้เป็น search customer click ทีนี้เราทดสอบนะครับ ตรงนี้น่าจะโดนล็อกอยู่ ตรงนี้ต้องปลดล็อกไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปคลิกขวาตรงนี้นะครับ แล้วตรงนี้เปลี่ยนนะครับ เป็นตรงนี้นะครับ เช็คตรงนี้ออก แล้วก็ปรับแต่งนะครับ ให้มันชิดทางซ้ายไว้นะครับทีนี้ลองดูนะครับ จะค้นหาด้วยด้วยคำว่าสมชายนะครับ เราทำการกดปุ่มค้นหา ก็จะเห็นว่าข้อมูลจะโชว์ขึ้นมาตามนี้ หรือจะค้นหาด้วยรหัส ค้นหาทั้งหมด แล้วก็สามารถที่จะคลิกแล้วก็ดึงข้อมูลขึ้นมา แล้วต่อไปนะครับ เราสามารถที่จะทำการแก้ไขข้อมูลส่วนตรงนี้นะครับ แล้วก็ในอนาคตก็จะมี action อื่นๆ เช่นประวัติข้อมูลในการซื้อขายสินค้าอะไรต่างๆของลูกค้ารายนั้นๆ อันนี้คือโปรเจกต์ที่เราจะทำไว้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนนี้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันไว้นะครับ เพื่อดูโปรเจกต์นี้นะครับ พอดีผมก็ยังไม่ได้กำหนดเป็นรูปแบบโปรเจกต์อะไรมากมายนะครับ ก็คือทำตามทำตามที่คิดเอาไว้ก่อนเรื่อยๆนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมกันต่อไปนะครับ ส่วนวิดีโอนี้ก็จะขอหยุดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้จะมาเพิ่มเติมในส่วนอื่นๆอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณนะครับ